ค่ามัดจำไม่เอาก็ได้
ฉันมาจากสำนักงานใหญ่ มาตรวจสอบโรงแรมที่สาขานี้ ว่าทำไมถึงโดนลูกค้าร้องเรียน ไปตามผู้จัดการมาพบฉัน
ถ้าอยากเจอก็ไปตามเองสิ แล้วอีกอย่าง ถ้าลูกค้าจะร้องเรียนก็เรื่องของมัน จะไปสนใจทำไม
พูดแบบนั้นได้ยังไง ฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย ไปตามผู้จัดการมาพบฉัน
น่ารำคาญชะมัด
มีเรื่องอะไรกันอยู่
ก็ผู้หญิงคนนี้อ้างว่ามาจากสำนักงานใหญ่ จะขอเข้าพบผู้จัดการ พี่ช่วยไล่มันกลับไปหน่อยสิ
มาจากสำนักงานใหญ่ คนพวกนี้เนี่ย ไม่มาสนใจสาขาเล็กๆอย่างพวกเราหรอก แต่ถ้ามาจริงเนี่ย ในระนามบัตร ของปลอมแบบนี้ใครก็ทำได้ปะ นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ แฟนฉันเป็นผู้จัดการของที่นี่ และมีอำนาจใหญ่สุด ฉันว่าทางที่ดีเนี่ยเธอรีบไสหัวออกไปจากที่นี่จะดีกว่านะ
งั้นเหรอคะ ฉันไม่แปลกใจเลยจริงๆ ว่าทำไมที่สาขานี้ถึงโดนร้องเรียน แล้วพนักงานหายไปไหนหมด
ลาออกหมดแล้ว
อะไรนะ ลาออก ทำไมถึงลาออก
ก็พวกมันทำงานไม่ได้เรื่อง ฉันก็เลยลดเงินเดือนมันเหลือครึ่งนึง สงสัยจะทนไม่ได้แล้วมั้ง
พี่บิว พี่พูดบ้าอะไรของพี่เนี่ย
เดี๋ยวนะคะ นี่พวกคุณยักยอกเงินของพนักงาน จนพวกเขาต้องลาออกหมด แบบนี้มันเอาประโยชน์เข้าตัวเองชัดๆ
นี่ ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะ นี่มันคือโลกของความจริง ไอ้พวกที่อ่อนแอเนี่ยก็แพ้ไปดิ ฉันมีอำนาจที่นี่ฉันทำอะไรก็ได้
คิดแบบนี้ได้ยังไง ไม่คิดบ้างเลยหรือไงว่าคนที่โดนโกงเขาจะอยู่ยังไง ทำตัวแบบนี้ ระวังไว้เถอะ สักวันจะโดนกรรมตามสนอง
กรรมอย่างนั้นเหรอ เธอเจออะไรของเธอ ถ้ากรรมมันมีจริงอะนะป่านนี้พวกเราสองคนคงตกงานไปแล้ว ฉันว่าเธอรีบไสหัวออกจากโรงแรมของเราเถอะ รปภ รปภ
มีเรื่องอะไรกัน ใครมันกล้ามาเหยียบโรงแรมของฉัน
ใหญ่นี่เลยค่ะพี่กิ๊ก ไล่มันออกจากโรงแรมของเราไปเลยนะคะ
โรงแรมของใครเหรอคะ คุณกิ๊ก
ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นค่ะคุณแพม
มันเป็นใครเลยกิ๊ก
นี่คือคุณแพมเจ้าของโรงแรมนะสิ นี่พวกแกสองคนทำอะไรลงไป ทำไมคุณแพมโกรธขนาดนี้ คุณแพมคะ ฉันอธิบายได้นะคะ
ต้องค่ะ ฉันรู้เรื่องหมดแล้ว
เอ่อ คุณแพมครับ เรื่องเมื่อกี้น่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับ คุณแพมยกโทษให้ผมด้วยนะครับ
ฉันก็เหมือนกันนะคะ อย่าเอาเรื่องฉันเลยค่ะ ฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณเป็นใคร
ไม่ค่ะ พวกคุณได้เผยท่าแท้ออกมาหมดแล้ว ส่วนคุณคุณกิ๊ก คุณได้ใช้เส้นสายให้ญาติของตัวเองเข้ามาทำงานในโรงแรมของฉัน เพราะงั้น ฉันไล่พวกคุณทั้งสามคนออก
คุณแพมคะ อย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ อย่างน้อยก็ให้โอกาสพวกเราแก้ตัวอีกสักครั้งเถอะค่ะ
ไม่ค่ะ เพราะสิ่งที่พวกคุณทำ มันไม่น่าให้อภัย คุณเป็นพนักงานที่ไม่มีความกระตือรือร้น พูดจาก็ไม่สุภาพ บริการลูกค้าก็ไม่ได้ ส่วนคุณชอบคิดว่าตัวเองมีอำนาจ และยังหักเงินพนักงานของฉันมาแบ่งให้ญาติของตัวเองอีก และสิ่งที่ฉันโกรธที่สุด ก็คือคุณ คุณที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง คุณทั้งสามคนรวมหัวกันโกงเงินพนักงานของฉัน แล้วเก็บเข้ากระเป๋าของตัวเอง
คุณแพมคะ ฉันขอโทษนะคะ ที่ผ่านมาฉันทำผิดพลาดจริงๆค่ะ งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ คุณแพมก็ไล่สองคนนี้ออก แต่อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
อ้าวกิ๊กพูดแบบนี้หมายความว่าไง
นั่นน่ะสิ พี่คิดจะเขี่ยพวกเราทิ้งกันเหรอ
พอกันได้แล้ว พวกคุณสามคนพากันออกไปได้แล้ว แล้วก็เอาเงินที่โกงพนักงานของฉันมาคืนด้วยค่ะ พวกคุณจำไว้ด้วยนะคะ ถ้าใช้อำนาจในทางที่สุดท้ายมันจะกลับมาทำร้ายตัวเอง